สนุกเกอร์อาชีพชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2563 สนามสุดท้าย รายการ P80 True จันทบุรีครับ 2020 ที่โรงแรมนิวเทเวลลอร์ดจังหวัดจันทบุรี รอบรองชนะเลิศแข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรม เป็นการเจอกันเองของนักสอยคิวทีมชาติไทย นุกสงขลา กิษณัทเลิศสัตยาธรเต็งหนึ่งของรายการ พบกับแมนนครปฐมธนวัฒน์ธิรพงษ์ไพบูลย์ ปรากฏว่านุกสงขลาออกคิวได้อย่างแม่นยำ เอาชนะไป 4-2 เฟรม เข้าไปรุ้นแชมป์สมัยแรก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้รองแชมป์ถึง 3 หน
เคยเจอไผ่มาเมื่อรายการที่แล้วครับที่หัวหิน ชนะไผ่รู้สึกจะ 4-2 ครับ แต่ว่ารายการนี้น้องเขาแทงดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็บวกกับน็อกแชมป์เก่ามาด้วยครับ อย่างภาสกรเนี่ยครับ ก็ประมาทไม่ได้ครับน้องแทงดีวันดีคืนด้วยเด็กด้วยครับ เยาวชนด้วยแล้วก็เหมือน มีการพัฒนา ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาทน้องเขาไม่ได้ครับ แทงตามเกมครับผมตามสไตล์ของเราอย่างน้องเขาเองก็เป็นมวยบุกเหมือนกันก็ อยู่ที่ว่าใคร แบบเขาเรียกว่าเรียกฟอร์มมาตรฐานตัวเองกลับมาแบบเอามาใช้ได้ก็ คิดว่าน่าจะสูสีครับผมคิดว่านะครับ ก็ต้องมาดูกันวันพรุ่งนี้ครับผม
ขณะที่อีกคู่ไฟนครนายกบุญยฤทธิ์เกียรติกุล ดีกรีทีมชาติไทยชุดปัจจุบันพลิกล็อกแพ้ให้กับไผ่สากล จงรักบุญรอด นักสอยคิวดาวรุ่งวัย 19 ปีเจ้าของแชมป์เยาวชนประเทศไทยปีล่าสุด 2-4 เฟรม ไผ่สากลผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกในชีวิต และไปรุ้นสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักสนุกเกอร์คนแรกของไทยที่คว้าแชมป์เยาวชนและประชาชนได้ในปีเดียวกัน สำหรับรอบชิงชนะเลิศนุกสงขลากิษณัทเลิศสัตยาธรพบกับไผ่สากลจงรักบุญรอด แข่งขันวันนี้เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากจังหวัดจันทบุรี